กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะ อยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีเนาะขนมไทยนะคะ น้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปเอากันได้นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะลาวพัฒนางวดก่อนต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าแต่ในบ้านได้เฮนะคะ58นะมัน เอาตัวเก่ามาลงเงินหลายนะคะ3 6 0 7 1 4อย่าลืม9เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ชอบ0กับ3นะคะ ชอบทั้งคู่นะคะ ใครชอบรูดให้รูดไปเลยนะคะ ชอบทั้งคู่นะ พี่ๆแม่ๆจ๋า แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเจาะกันอีกทีเนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามารูดกันนะคะรูดสูตรนะคะ ก็จะมี 00นะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ งวดนี้มี 00 มี 01 03 02 ไม่มีนะคะ 04 06 07 08 แล้วก็ 09 นะคะ 20 มีนะคะ ลืมนะคะ ลืม 20 นะคะ ลืม ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบเนาะ ก็จะมี 0330 นะคะ มี 0770 มี 0440 0660 นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 08 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆแม่ๆท่านใดเนาะอยากได้ขนมไทยนะคะ น้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้าไปเอากันได้นะคะ ขนมไทยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับเด่นนะคะสายวิ่งเนาะ สายวิ่งก็จะมี 0 มี 2 มี 8 มี 7 4 แล้วก็ 3 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 3 กับ 0 นะคะอย่าลืมนะคะ3080 เนาะนะคะตัวเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นตัวเด่นด้วยนะคะ30 ตัวนี้นะคะ สำหรับเด่น 3 นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าก็จะมี 3 4 4 3 3 7 7 3 3 6 6 3 นะคะ สำหรับเด่น0นะคะว่าจะไม่ลงนะ น้องสาวโซ่ว่าจะไม่ลงแล้วนะคะ01 04 07 นะคะ สำหรับชุดกันก็จะมี17เนาะ มี28มี20นะคะ74ตัวแถม60 60 90นะคะเด่นเนาะ ก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า39นะคะ39เนาะ เบิ้ลนะคะใครชอบเบิ้ลงวดนี้น้องสาวโซ่แนะนำให้รูดเบิ้ลนะ เบิ้ลมาแน่ๆวันนี้นะคะ11 33เนาะ44 77นะคะระวังเบิ้ลนะคะงวดนี้ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น3443 7007 7117 3663นะคะแล้วก็จะเป็น30นะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะ ใครอยากได้ขนมไทยเนาะนะคะธูปนะคะน้องสาวโซ่ยังไม่ได้จุดให้เลยนะคะเดี๋ยวจะ จุดก่อนเที่ยงนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า